โอเคผู้ชมในคลิปนี้เรามาดูวัยรุ่นนะวัยหนุ่ม2544ของวัยรุ่นซีเลงกันนะดูดิว่าจะสู้ลิงกันไหมคลิปนี้ เป็นวัยหนุ่ม2544กับอะไรอะทิ้งมันเอาไว้ในวัยหนุ่ม28พฤศจิกายนนี้ผู้ชม นี่ เล่นไปแล้วนี่ เมื่อวานนี่หว่า ดูดิผู้ชมว่ามันจะเดือดแค่ไหนก็ไปอ่านตัวอย่างย่อๆนะผมไปหาใน Google มานะดูดิว่ามันเป็นยังไง นี่ ยังเติง วัยหนุ่มเรื่องย่อวัยหนุ่ม2544นี่ผมหาจากเว็บแหละไทยรัฐอ่ะ วัยหนุ่ม2544เป็นภาพยนตร์ที่กระแสน่าจับตาอ๋อ เป็นผลงานภาพยนตร์ในเรื่องสี่คิงสองเอ้ยสี่คิงทั้งสองภาค อ๋อคนสร้างคือพุทธิพงษ์นาคทอง หนังไทยเรื่องวัยหนุ่ม2544โหเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกหลังกำแพงนะผู้ชมเรื่องเนี้ยน่าจะเดือดอยู่นะเป็นศึกของศักดิ์ศรีและการเปลี่ยนชีวิตของวัยหนุ่ม เมื่อเผือก ไอ้เผือกนี่มันใครวะเนี่ย เผือกเด็กสลัมนะน่าจะเป็นรุ่นของเตยนะผู้ชม ที่ถูก เขาเรียกว่าพ่อบ้านนะผู้ชมในข้างในนั้นนะที่ถูกลั่น ที่ถูกกลั่นแกล้งโดยมาตลอดที่แต่จำเป็นต้อง ยอมเพื่อให้ใช้ชีวิตต้องยอมเพื่อใช้ชีวิตในสังคมนั่นเหรอวะมันไม่สู้อะ จนกระทั่งวันหนึ่งเผือกออกมาจากเส้นทางชีวิตเข้าไป การเข้าไปพัวพันกับยาเสพติดเย็ดเคเล่นยาด้วย ทำให้วัยรุ่นซีเลงเอาไม่ใช่หยอกหยอกทั้งเรือนจำที่เรียกว่าคุก สถานที่แห่งนี้เป็นโลกหลังกำแพงเพื่อ ที่มี มืดมนเหรอว่าไม่เขียนงี้วะ หรือแหล่งรวมตัวของ เดนสังคมที่ทิ้งขว้าง ก็พวกวัยรุ่นซีเลงแหละ แม้เขาจะได้รับ มิตรภาพจากเรือนจำแต่เดียวกัน ทุกคนต่างต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดเหมือน Survivor ผู้ชม Survivor ในคุกอะ เพื่อจะ up level ขึ้นอะไรแบบเนี้ยสถานการณ์บีบบังคับอีกครั้ง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อในสังคมคือไม่โดนกระทืบนะพูดง่ายๆเขาเล่นคำไง ก็ต้องเอาเขาไปต้องเอาตัวรอดให้ได้ วัยหนุ่ม2544 28พฤศจิกายนนี้เล่นไปแล้วไงวันนี้วันที่อะไร29ผม ก็นี่ก็ชื่อนักแสดงนะผมไม่อ่านนะเกียจอ่าน ก็ เดี๋ยวก็สักง่องหรอกก็บอกให้
สุภาพสีเผือก บ้านมึงอยู่ฝั่งธนนี่งั้นมึงก็อยู่บ้านคลองเตยแล้วกัน
เย้งูเหลือมพันตัว
ทำไมผมไม่ได้อยู่ฝั่งธนครับ
สงสัยอ่ะ มึงรู้ว่าอันนี้ใครใหญ่กูอย่ารู้เยอะอย่าคิดมากอย่าสร้างปัญหาเดี๋ยวจะต่อต้านกูจำไว้
สัตว์มึงโหดจังวะ กูตบแม่งด้วย
เดทสวยอ่ะ ขอได้ปะ มองเฮียอะไรไอ้สัตว์
เย้อยู่ในคุกใส่ท้องด้วยว่ะ
ถอน
ช่วงนี้บ้านฝั่งธนแม่งเงียบๆเพราะวะ
พวกแม่งติ่มไงเฮีย
เย้ไอ้ผมเต็มทีมผมเฉย
ทำไมมึงช่วยกูวะกูไม่ได้ช่วยมึง กูช่วยไอ้เหี้ยนี่
เอาขี้รูฝรั่ง
มึงล้ำเส้นแล้วนะไอ้เบียร์ สนใจล้างบางกับกูหน่อยเปล่า
เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วเจอกัน
เย็ดแท้ ไว้หนุ่มท่านผู้ชมลืมไปดู ภาพยนตร์ เดือดอยู่นะเดี๋ยวแค่ชุดทหารขายดีแน่นอนช่วงเนี้ย เดี๋ยวซื้อไปทำคลิปบ้างดีกว่าผู้ชม ไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดือดเดือดหน่อยเป็นแบบวัยรุ่นซีเลงอ่ะ